สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับครูโสฬสสอนตัดต่อวิดีโออีกครั้งใน EP ที่ 7 กันแล้วด้วยแอป FilmoraGO เทคนิคการยืดหดย้าย Moving คลิป อย่าลืมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆโดยการกด Subscribe กระดิ่งให้ครูด้วยจ้า วันนี้เรามาเรียนกับครูโสฬสอีกครั้ง เนื้อหาวันนี้คือการยืดหดย้ายตำแหน่งของส่วนที่เราต้องการ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนั้น เราไม่มีทางทำเสร็จรวดเดียวแน่นอน ถ้าเราต้องการงานที่ละเอียดน่าสนใจแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆ ดังนั้นเทคนิคพื้นฐานในการย้ายตำแหน่งของวิดีโอ ภาพถ่าย ภาพเคลื่อนไหว หรือ Emotion Icon Effect ต่างๆ หรือจะเป็นลายของเสียงก็ตามเทคนิคการทำเหมือนกันเห็นไหมครับ ในตัวอย่างครูสามารถยืดเวลาให้นานขึ้น ให้ภาพมันช้าลง หรือหดเวลาให้สั้นลง หรือให้ภาพมันเร็วขึ้นได้ เทคนิคการยืดหดนี้ทำได้ไม่ยาก ใช้เพียงแค่ 2 นิ้วมือของเรา บีบและถ่าง เมื่อถ่างมันจะนานขึ้น เมื่อบีบมันจะหดเล็กลง หรือเวลาน้อยลงสั้นลง หรือมันเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นลองยืดดูลองหดดูครับ กดที่คลิปเลือกตำแหน่งที่ต้องการ แล้วบีบจากนั้นกดค้างแล้วย้ายมาไว้อีกจุดหนึ่งได้ เราก็สามารถย้ายตำแหน่งของวัตถุได้ด้วย โดยการ drag and drop หรือถ้าเป็นการใช้แท็บเล็ตก็จะเป็นการจิ้มค้างแล้วไปปล่อยในจุดที่เราต้องการ เคล็ดลับการทำนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำดูก็เหมือนเวลาเราลากโปรแกรมลากแอปพลิเคชันไปปล่อยนั่นแหละครับ ในโทรศัพท์มือถือก็จะใช้นิ้วเป็นหลักในการสร้างงาน แค่ 2 นิ้วของเราก็สามารถสร้างงานมหัศจรรย์ สร้างงานที่มีผลตอบรับดีๆ จากผู้ชมนับหมื่นนับแสนคนได้ ขอเพียงเราตั้งใจไม่ย่อท้อ บางครั้งเวลาเราทำคลิปอาจจะติดขัดไปบ้าง อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สะดวกเท่ากับการใช้คอมพิวเตอร์ไปบ้าง แต่ครูอยากให้เรานึกเสมอว่ามันใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องไปนั่งอยู่หน้าจอคอม ดังนั้นถึงคราวจำเป็นใช้โทรศัพท์มือถือและ2มือของเราสร้างงานดีๆกันมาเถอะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เรียนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ